โอเคก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมอยู่ช่องเมฆในเกม LINE Rangers นะครับ วันนี้ก็ต่อจากคลิปที่แล้วเลยนะครับ ก็จะมาอัพเจ้าโคนี่สล็อตขึ้นเป็นร่าง Hyper Max กันนะ นี่ ผมก็ เพิ่งเปิดได้โคนี่สล็อตนะครับผมนี่ ก็ไปไปดูกันได้นะทุกคน เดี๋ยวผมจะลงไว้ แต่ตอนนี้ยังไม่ลง เดี๋ยวผมอัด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 รวมๆไว้ก่อนนะครับ นี่ ได้โคนี่สล็อตแล้วนะ แล้วก็เดี๋ยวเราเอาดาวินซี่ดาวินซี่ไว้อีกทีมหนึ่งนะครับ แทนใครดี แทนใครดีเนาะ แทน แทนตัวนี้แล้วกันนะครับ โอเคมา ก็ ที่ผมเปิดโคตรมืดนะทุกคน ได้โคนี่สล็อตที่ใช้ได้นะ ได้โคนี่สล็อตมาแค่ตัวเดียวนะครับ <laughs> ก็เลยมาปั้นน้องเลยดีกว่านะครับ ก็ตัวนี้เป็นตัวป่วนนะทุกคน ทีมผมเนี่ยไม่มีตัว damage เลยอ่ะ ผมแบบเศร้ามากอ่ะ คือผมหวังว่าจะได้บอสมืดหรือกับปะสักตัวนะ เออ แต่ยังดีที่ได้โคนี่สล็อตนะครับ ก็ยังพอได้อยู่แหละมั้ง อุ้ย เอาขึ้นร่าง hyper ไม่ได้ชิบหายแล้ว โอเค เดี๋ยวผมต้องไปหาพวกจุติก่อนนะ เดี๋ยวสักครู่นะทุกคนนะ โอเค ได้จุติแล้วนะทุกคน มาเรามาอัพโคนี่สล็อตขึ้นเป็นร่าง hyper กันดีกว่านะครับ ก็เดี๋ยวให้ดูกบนะว่ามีกี่ตัวนะ ซึ่งมีเยอะแล้วล่ะ น่าจะประมาณ สามสิบ ตัวบวกบวกบวกแล้วมั้ง เพราะว่าผมยังยังไม่เคยอัพแสงมืดเลยนะ ตั้งแต่ปั้น ไอ ดี นี้มานะครับ เนี่ยมี สามสี่ ตัว ถือว่าใช้ได้นะ มา เรามาอัพโคนี่สล็อตกันดีกว่านะทุกคน โอเค เรียบร้อย โคนี่สล็อตผมก็ hyper max เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะทุกคน เดี๋ยวผมขออนุญาตล็อกไว้ก่อนเลย ต้องการล็อกใช่ครับ ก็เดี๋ยวล็อกไอเยลลี่ไว้ด้วยนะ จริงๆไม่ได้ใช้หรอกนะ ใช้อาเนียดีกว่านะ เยลลี่เนี่ย แล้วก็อันนี้ผมอาจจะปั้นมาเป็น มาเป็นตัวการบินนะ ฉุกเฉินนะ เพราะว่าผมไม่มีบักไม่มีหมากรุกนะ เออ มา ดูข้างนอกหน่อย โอ้โหสวยจัด เริ่มสวยแล้วนะทุกคน ทีมเริ่มสวยแล้ว ก็ทีมผมก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะทุกคน โคนี่สล็อตเนี่ยก็จะเป็นแสงมืดตัวแรกใน ไอ ดี นะ อืม ถือว่าใช้ได้เลยนะครับ อืม เฟี้ยวเฟี้ยวเฟี้ยว ก็เดี๋ยวผมจะใส่เกียร์ให้น้องหน่อยละกันนะครับ เดี๋ยวผม ใส่เกียร์เลยละกันนะครับผม โอเคครับทุกคน ก็ผมไปหาเกียร์มาใส่ให้สล็อตเรียบร้อยแล้วนะ ก็ไปดอยมาจาก engine นั่นแหละนะทุกคน ก็เป็นประมาณนี้เลยนะ ส่วน engine ผมก็ใส่ <laughs> ประมาณนี้นะ ก็เกียร์ติ่มๆเลยนะ เน้นปล่อยไวนะ เพื่อให้ติดความสามารถ stun ไหวพริบเนาะ อืม ตอนนี้ engine ผมก็จะปล่อยประมาณเท่าไหร่อ่ะสี่วินะครับ ก็ stun stun ปล่อยไว เอ้ย stun ในนี่มัน cooldown ห้าวิป่ะ หรือว่าหกวิ โอเค ก็ถือว่าใช้ได้นะครับ ก็เดน engine เนี่ยผมจะเน้นเป็นปล่อยไวเลยนะครับ ส่วนโคนี่สล็อตก็จะใส่ประมาณนี้เนาะ option สี่ของอันนี้เป็นแม่นยำธาตุนะ ผมหาได้เท่านี้ ไม่รู้มันดีที่สุด แปดสิบ ใช่ป่ะ มันมันมีผลมากไหม ก็ไม่รู้เหมือนกันนะ ผมให้แค่เจ็ดสิบสี่อ่ะ ผมขี้เกียจรีแล้ว แล้วก็อันนี้ ผมก็ใส่เป็นปล่อยตัวไวเนาะ คนที่สล็อตผมเนี่ยก็จะปล่อยประมาณสี่วินะครับ สี่จุดห้า วินะครับ ถือว่าใช้ได้นะครับ หลบ หลบร้อยต้านห้าสิบ เอ้ย ต้านเจ็ดสิบนะ engine เท่าไหร่ น่าจะหลบครึ่งต้านครึ่งนะ เออเนี่ย หลบครึ่งต้านครึ่งนะ ก็ถือว่าใช้ได้นะ เดี๋ยวเราลองไป พี วี พี ให้ดูหน่อยละกันนะทุกคนนะว่าได้สล็อตมาเนี่ย ทีมผมมันจะเก่งขึ้นประมาณไหนเนาะ ก็ผมน่าจะอยู่หลีกหลีกเงินนะ หรือเปล่า ผมไม่ค่อยได้เล่น พี วี พี แล้วครับ จะปิดลีกนะ เออ เงินหนึ่งนะ เนี่ยผมตีแต่เพื่อนอะดูดิ ตีแต่เพื่อน ตีแต่เพื่อนนะ มา เดี๋ยวเราลองเริ่มตีหน่อยละกันนะครับ โอ้โห วันนี้ไม่ไหวนะ เกินไปว่ะ ขอแบบสมนะ สมน้ำสมเนื้อหน่อย <laughs> ก็กด auto ไปเลยแล้วกัน ทีมนี้เราน่าจะชนะอยู่แล้วเนาะ ขอดูแร่ในเกมหน่อย เท่าไหร่ สี่ร้อย ถือว่าใช้ได้นะ สี่ร้อยนะครับ ไม่ได้แย่นะครับ รู้มืออยู่แล้วสล็อตนะ ตัวมันโหดอยู่แล้วครับ อาจจะอัพแค่ hyper max ก็พอนะ เอาให้ปล่อยไวๆนะ ให้รีบ stun เนาะ แต่เก้าดาว max ก็ดีนะ มันก็จะปล่อยไวกว่า hyper นั่นแหละ แต่เราเอาไปอัพตัว damage น่าจะดีกว่าเนาะ โอเคปะ ต่อต่อต่อ อันนี้ชิโอ max นะ ผมคิดว่าไม่น่า ไม่น่าเป็นศัตรูกับเราได้นะ ไม่น่าคณามือนะ ผมก็จบประมาณทองสามนะทุกคนสำหรับ ไอ ดี นี้เนาะ ก็ไม่ค่อยได้เล่นเลยครับ คือเข้ามาเนี่ย คือเล่นสาม ไอ ดี แม่งเหนื่อยชิบหายเลยนะ แค่แบบเคลียร์ quest ทุก ไอ ดี อ่ะมันก็เหนื่อยแล้วอะไหนจะแบบ ไอ ดี ป้ายเหลืองอีกที่ต้องมาเคลียร์ quest อะไปใหญ่เลยครับทุกคน แค่สอง ไอ ดี ที่เคลียร์ quest แบบหนักๆก็ก็เหนื่อยแล้วนะอืม เพราะว่าแบบบางคนมีงานมีการเนาะ บางคนมีเรียน ก็แนะนำว่าเล่นแค่สอง ไอ ดี ก็พอนะ เล่นเล่นเดี๋ยวเล่น ไอ ดี เดียวน่าจะดีที่สุดนะ เออ เหนื่อยจริง แต่ก็ไม่เป็นไรครับ เพื่อคนดูครับ ได้คอนเทนต์ด้วยนะครับสำหรับ ไอ ดี นี้นะ ถ้า ไอ ดี ไอ ดี หลักเปิดไม่ได้ ไอ ดี นี้เปิดได้ก็อาจจะมีตัวรีวิวนะครับ ก็นั่นแหละ เล่นๆไป ถือว่าเป็นความสุขทางใจด้วยนะ แล้วก็แก้ตัวจาก ไอ ดี หลักด้วย ไอ ดี หลักเนี่ยผมมีอะไรที่พลาดพลั้งหลายอย่างมากครับ ผมก็เลยอยากจะมาลองแก้ตัวกับ ไอ ดี นี้ คือผมจะทำ ไอ ดี นี้ให้ดีที่สุดเลย แต่ไม่เติมนะ เล่นแบบไม่เติม คือจะเล่นแบบสั่งสมประสบการณ์มาจาก ไอ ดี หลักอ่ะ ผมจะเอามายัดให้ ไอ ดี นี้ให้หมดเลย โอเค ถือว่าได้อยู่สล็อตนะครับ ปล่อยตัวไวอยู่สี่วินะครับ ไม่ต้องขึ้นนะ เก้าดาวอ่ะไว้ก่อนเลยนะครับ มันจะปล่อยตัวช้าใช้แร่เยอะนะ ทำให้การปล่อยตัวเรามันไม่โฟนะครับ เพิ่มมาแค่ความสามารถเก้าดาวไม่คุ้มนะ กับการที่เราต้องปล่อยตัวช้าแล้วก็ใช้แร่ที่เยอะขึ้นนะครับ โอ้โห กับปะ กับป่านี้เขาไม่ใช้ธนูด้วย เอ้ย เขาไม่ใช้ปืนด้วยว่ะ อันนี้ผมไม่รู้ไหวไหมนะ กับป่าแม็กเนี่ย ลองดูแล้วกันนะทุกคนนะ มา เอ้า โอ้ลำนำไหมเนี่ยลำนำกับป่าตีป้อมตายโอ้โหอาเนีย สุดว่ะ เมื่อกี้คืออาเนียลำนำกับป่านะทุกคนแล้วก็ตีป้อมตัวเองแตกนะ <laughs> เฮ้ยหาใช่ไหมเลยว่ะ เฮ้ยหาจริงเว้ย เอออาเนียมันพลิกเกมอย่างนี้นี่เองนะอุ้ยทีมนี้อาจจะสมน้ำสมเนื้อกับเราหน่อยนะ มาลองดูแล้วกันนะครับ มา แต่เราตัวแม็กเยอะกว่านะเว้ยเราตัวแม็กตั้งสี่ตัวนะเว้ย เดนจีเหรอ เดนจีเหรอเพื่อนเดี๋ยวเราเอาเอนจินไปเจาะนะ เราแข็งไปก่อนนะครับ ไปปึ๊บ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 ปล่อยตัวปล่อยตัวปล่อยตัวปึ๊บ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  น่าจะกด auto ได้แล้วนะปึ๊บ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  ไปไปช่วยช่วยช่วย ช่วยบอทปล่อยตัวหน่อยนะครับ ปึ๊บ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  ตัวต่อไปเนี่ยผมว่าถ้าถ้าผมเปิดโคลาโบน่าถ้าผมเปิดไม่ได้ผมจะปั้นบอลแล้วนะเพราะว่าบอลมันก็มีหยุดห้านะทุกคนผมว่าน่าจะใช้ได้เอามาใช้ไปก่อนครับ แถมบอลเนี่ยมันเพิ่มหลบหลีกด้วยนะจะสามารถแบบว่า ช่วยให้หลบกับปะได้หรือเปล่า <laughs> เออ อันนี้ตัวเก่านะลองดูอาจจะไหวนะครับก็เป็นตาท้ายละกันนะครับผม ถือว่าใช้ได้เลยนะครับได้สล็อตมา เล่นค่อนข้างโฟลโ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 ลเลยนะครับ อืมปล่อยตัวก็ไวนะโอ้ชิบหายแล้วเขามีตัวบิน เขามีตัวบิน เขามีไมกี้น้ำนะ ไมกี้น้ำเนี่ยก็ไม่ขนามือเราหรอกเพราะว่าเรามีธาตุไม้เนาะเฮ้ยเปลี่ยนทีมกับสีเมธนี่สตันทุยสล็อตสตันนะ สตันเป็นหมู่สตันเป็นแถบเลยครับ โอเคไม่ขนามือเนาะ โอ้โดนเอนจินรวบครับเอนจินรวบมาไว้ข้างหน้า แล้วแล้วสล็อตสตันอีกทีหนึ่งนะ ลูเดียตีบ้านตัวเอง โอเค ก็ทีมผมเนี่ยบอกเลยว่ามีแต่ป่วนป่วนป่วนแล้วก็ป่วนนะเออป่วนลำนำป่วนสตันป่วนผักป่วนสตันเออ เยอะชิบหายเลยนะ ตอนนี้คือขาดตัว damage อย่างเดียวเลยนะครับก็รอติดตามได้เลยแล้วกันนะครับ ก็ถ้ากลับปะมาเมื่อไหร่ก็น่าจะเปิดเมื่อนั้นนะรอแบบมันวนกลับมาไม่กลับปะก็บอสมืดก็เปิดนะครับเปิดเรื่อยๆแหละเนาะแล้วก็โคลาโบก็เปิดเรื่อยๆเหมือนกันนะครับเดือนหน้าก็น่าจะต้องเปิดนะครับเพราะว่าหาตัวมาเพิ่มเนาะแต่ถ้าเปิดไม่ได้ตัวก็ไม่เป็นไรเราก็ปั้นบอลได้เนาะ แล้วก็รอ สิบเอ็ดจุดห้า เอ้ยสิบสองปีครบรอบสิบสองปีใช่ไหมครบรอบสิบสองปีก็น่าจะเป็นแสงมืดใหม่น่าจะเป็นตัว meta หรือเปล่าก็ไม่รู้เหมือนกันเนาะก็ถ้าไม่มี ถ้ามันไม่มี meta เราก็ไม่ต้องเปิดนะครับแล้วก็เก็บไว้ เก็บตั๋วไปเปิด collabo เดือนสี่นะครับแล้วถ้า ruby ผมเนี่ยพอถึง collabo เดือนสี่ใช่ไหม ถ้ามันถึง สามพัน ก็เปิดเกียร์เลยนะครับถ้าไม่ถึงก็เก็บยาวเลยนะครับแผนผมก็มีประมาณนี้นะสำหรับ ไอ ดี นี้นะก็เก็บไปเรื่อยๆนะครับอืม ตอนนี้ทีมก็เริ่มสวยแล้วนะ มีเก้าดาว เอ้ย มี hyper max สี่ตัวละ อืม ก็รอเก็บเก็บ collabo เก็บเก็บตัวแสกมืด เก็บพวกบอสมืด เก็บกับปะ เก็บ collabo มานิดๆหน่อยๆ ก็อาจจะสวยขึ้นแล้วนะครับ ก็เก็บกบไปเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้กบนะ กบมี hyper เนี่ย น่าจะมีประมาณ สิบสี่ ตัวนะครับ อืม hyper มี สิบสี่ ตัว นะครับ แล้วก็กบ กบ กบ กบฟ้า เออ กบฟ้ามี สามสิบ ตัวนะ ปั้น max ได้ตัวหนึ่งแล้วนะ แล้วก็กบเก้าดาวนะครับ มีอยู่ที่ สองตัวนะครับผม สองตัวแล้วผมแลก ผมแลกร้านค้าหรือยังเอ่ย เออยังไม่แลก โอเค ก็มีสามตัวแล้ว ครบรอบ สิบเอ็ดจุดห้า เอ้ย ทุย สิบสอง เออ ครบรอบ สิบสอง ปีก็น่าจะเก้าดาว max สักตัวหนึ่งนะครับ แต่คงไม่ใช่สล็อตหรอกนะ น่าจะเป็นตัว damage นะครับ เก้าดาว max ตัวแรกเนี่ย ผมอยากให้เป็นตัว damage ที่สุดนะ ลองมาเนี่ยค่อยเป็นตัวตัวป่วน หรือไม่ก็ตัวแท้งก็ได้นะครับ อืม แต่ตัว damage ควรจะเก้าดาว max ก่อนนะครับ เพื่อให้มันเนี่ยปล่อยได้เร็วที่สุด แล้วก็รีด damage ให้ได้เยอะที่สุดนั่นเองนะ อืม ก็เป็นประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับวันนี้นะ ก็อัพสล็อตมาถือว่าไม่ผิดหวังแน่นอนอยู่แล้ว ตัวมันรู้มืออยู่แล้วว่าเก่งนะครับ ยิ่งมีแม่นยำธาตุนะ บวก ถ้ามี ถ้ามีโดนแน่นอนนะ แล้วก็มีแม่นยำธาตุนะ จะโหดมาก แต่ตอนนี้ผมมีแค่แม่นยำธาตุนะ ก็เดี๋ยวรอเปิดโดนแน่นอนนะ ไม่เดือนสี่ก็เดือนสิบเนาะ ก็เดือนสี่ถ้าได้ สามพัน ก็เปิด แต่ถ้าไม่ได้ก็เก็บยาวเลยครับ เก็บยาวแล้วก็ไปเปิดเดือนสี่ปีหน้าอีกทีหนึ่งเลยนะ อืม ก็ประมาณนี้ครับ แผน ไอ ดี นี้นะ ก็ไปแล้วทุกคน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ จะเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปมากๆเลย สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับผม ไปแล้วครับ บ๊ายบาย